ครับเนาะ นี่ก็ครับ
แขวอ่องเลย
แหม กินจุ๊บไปละเขยอีสานครับ
ข้าเจ้าสะใภ้เหนือ
ผมสองคนครับเนาะก็จะได้มากิน ส้มตำใส่หมูยอครับแล้วกับวันนี้ก็มีหมูกรอบเข้ามาแอมด้วยนะครับเนาะ ผักสดๆเหมาะๆครับผมครับ มีขนมจีนด้วยครับผมครับแฟนผมมักขนมจีน แกมักขนมจีนนะครับเนาะมาออกกันดีกว่า มันส้มปากส้มขอละวันนี้เนาะขอได้นะครับขอหมูกรอบก่อน นั่นเอาล่ะ โอ้ยหมูกรอบ ขอจิ้มจิ้มมันกำนั่นเลยครับเด้อ
อืม
อืมกรอบ มากขนาด
อันนี้ผักส้มยาย
หนุ่มเส้นโตๆครับผมครับ ฝีมือแฟนผมถึงลำต้า ผมโจกดีขนาดเนี่ย ที่ได้แฟนได้เมียเป็นคนอีสานนะ เนี่ยต้องกินเก่ง เนี่ยต้องกินล้ำ เห็นยังครับเนาะที่ผมปลื้มในในตัวแฟนผมนะ ก็คือเป็นคนที่ชอบทำอาหารอยู่แล้ว นอกจากในชีวิตช่วงเนี่ย เราหลังสร้างเนี่ยสร้างตัวเก็บเงินเก็บทองนะครับเนาะเพื่อที่จะไปลงทุนในสิ่งอื่นที่จะสานต่อ ชีวิตเขาสองคนนี้ ความมั่นคงนะครับเนาะ กะ เรื่องเงินเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันครับ แฟนผม เป็นคนที่มัธยัสถ์เหมือนกันนะครับเนาะ เก็บอดเก็บเงินเก็บออมด้วยกันนะครับมา อืมผักบุ้งก็ได้ นี่เป็นผักบุ้ง ผักบุ้งหนานะครับมัน การก็ตำส้มหม้อครับ ใส่กับหมูยอเห็นน้อย
มื้อนี้สิบ่เว้าหลายนะคะ สิกินอย่างเดียวจ้ะ หมูกรอบคำใหญ่ๆ
เส้น เป็นน้ำปลาห้า เหมาะ เดอะเบสอ่ะ ผมชอบของเจ้านี่นะ มันกินง่ายเป็นย่างนะ มันใหญ่เขาจะจะเดินอาหาร หอมด้วย ยั่วๆหมูกรอบกินเป็นโต๊ะครับเนาะ ใส่ปากละหวานละ
มาเคลียร์เล่นเนี่ยบ่กินไส้เป็นพิธีซื่อๆนะกินบ่เคยกินบ่
แฟนผมมากิน ผมทำหวานมาก
บอก
หม้ออยู่ จริงๆมะเขือมันเหมือนที่ส้ม มะเขือมันหวาน จืดมันมาได้มะเขือส้ม ขอแบบมุมม้ามนะครับ ก้านแข็ง เขี้ยวผมบดี หล่อมหัวอยู่ เส้นเหมาะ
อืม ฟังเสียงมึง แซ่บนะ
เหมาะขนาดตัว มันเข้ากันได้ดีนะหมูกรอบครับ ตำส้มกับส้มตำนะครับนะ
อันนี้ไปซื้อมาแล้วจ้ะ บ่ได้เฮ็ดเอง เอามีเวลาเฮ็ด เลิกงานมากะ หาเฮ็ดแนวกินอัดคลิป อืม
อืมกรอบขนาด
อืม
ลองแต่มันเป็นหนังนะครับเนาะ จิ้มจิ้มจิ้ม
ระวังเด้อ
สุดยอด
อย่าให้มันตกลองเด้อ
ทำไม
แถวเธอกะหักตัวน่ะ <laughs>
หมอบอกว่า ฟันฟันนี่ไงเคี้ยวผมแข็งแรง
อืมสะดวกพี่น้อง
มา ไปอยู่ครับ
เนี่ย ข้างล่าง
อืม ตอนนี้คือแบบว่า เหงื่อไหลไคลย้อยแล้วครับ อืม น่ากลัว ผมเอาใส่ปากจะดิบเฮ้ยหน้าบาดยศใส่ตาเลยอะตาบอด มันสุดยอดอ่ะ ขนมเส้นนี่นะ ต้องกินง่าย ผมต้องเคี่ยวก็ได้กลืนลงคอเลย
เพราะมันหน่อยๆเลยค่ะ หลากหลายเลย
หมูกรอบ กินไงครับ
คำนี้ คำนี้เพื่อเจ้า
ได้เลย หักเจ้าหลายหักเจ้าแฮง
อืม
เลือดปากหมดคอแล้ว แม่พี่น้องเลย หมูกรอบนี่มั้ง
มันต้องอันนี้สิ อันนี้สิค่ะ
มันกรอบปากใจอ่ะ
คำนี้
ยิ่งเหนียวอืม
อืม แซ่บ
เหมาะ บะตีดเนาะบะตีดก็คืออีสานมันคือ
บักฮุง
บักฮุง บักฮุง กลับบ้านของมันติดนี่ครับกลับพะเยา บอกคือตา เอามาฮื้อ ตามาฮื้อสามแก่น เลยได้มันยากทิพย์นี่ครับเหมาะขนาด มีแต่ของกำนี่คือเมียผม คือแฟนแล้วกันอ้าวคือแม่อ้ำ เตรียมนี้ต้องน้อยแล้วนะอ้ำ <laughs> อืม เหมาะ อิ่มละอิ่มยัง
บอกบ่ได้คำใหญ่โพด
แซ่บมันหล่ออิ่ม เนาะ
กินซุมื้อก็ได้ค่ะ ตำบักหุ่ง
มันล้ำมันเหมาะมันอร่อยมันแซ่บ
เฮ็ดงานเมื่อยๆมา ตำบักหุ่งนี่แหละช่วยชีวิตได้
เหมาะ มือนี่มือที่เหมาะมาก ตำบักเตียดเนาะ กับผักบุ้งนี่คือเดอะเบสละเหมาะสุดยอดบอกก็เตะมะละกอเลย ผักมันเนี่ย มันกับเปิงอยู่ แต่ว่า มันจะมาไข่เปิง ผักมันนี่ต้องไป กับกันอย่างนี้มันหนึ่งก่อน
อิหยัง
เนี่ยผักมันเนี่ย กับกับหมูพวกกัน ถึงมันจะเข้ากัน
ตำบักหุ่งนี่แหละเข้าสุดแล้ว
หนาไปเลยแต่แต่แต่บางคนนี่คือผักบุ้งเนี่ยเหมาะ
อืม มันอยู่แล้วแต่คนมัก
อืม เอาเถอะ เปิดน้อง
<laughs> เออมาแล้วก็
เอาเถอะ
เอาเถอะ อืม คันเป็นวัยรุ่น อยู่บ้านเขาก็สิเอิ้นเธอ
น้องกล้องเกี้ยวหึ
ก็สิเอิ้นเธอ
วะ
เธอฉัน
ห้ามเจ็ดปากกับไปเจ็ดตานะ
เฮ็ดแฮง เฮียออกไปเลย
เจ็ดแหง แต่เด็บ
มันเคี้ยวกินออก
ผม ผมเป็นคนกินสไตล์แบบมุมม้ามเลยไปเป็นน้องเด้อ แต่คนเนี่ยหายเนี่ยนามาครับตั้งแต่น้อย อยู่กับตากับยายบ้านนอก เป็นบ่าวชนบทนะครับเนาะ ตายายปาเนี่ยนาเนี่ยให้ ตั้งแต่น้อย ไปรับจ้างเขาเนาะจำได้ ยายห่อข้าวหื้อเหี่ยวหื้อเหี่ยวห่อข้าวเหนียวเนาะ ผมมีตังเช้าบาท ไปซื้อ กินส้มหมูอะ แห่งเดียวเนาะเช้าบาท กินก็เข้าปะต้อนเนี่ย เขาเจ้ากินลูกบ้านไป ตอนสมัยที่ผมเนี่ยรับจ้างงานแหลกต่ออายุประมาณสัก ถ้าจำมาพี่กับปสี่ปห้าตั้งแต่อายุสิบขวบแล้วเนี่ยมา
เฮ็ดงาน
เออ บ้านผมต้นมาเขาจะทำนาครับ
รับจ้างเฮ็ดนา
อ่า ผมก็เป็นคนแบบ อยากได้เงินเพราะว่าตัวกอเป็นเด็กติดเกมอยากได้เงินไปเล่นเกมอ่ะเป้าหมายหลัก มันยอมทำเพื่อเงินได้หมดเลยนะบอกก่อนงานมึงเนี่ย
เอาบ่ขนมเส้น
ยอมทำเพื่อเงินยอมทำเพื่อตังค์เลยกับแบบ ยอมทำเพื่อเกมให้จะได้มีตังค์มาเล่นเกม เนี่ยหมดเลยเนี่ยหมดกูอย่าง ทุกอย่างสรรพสิ่งอย่างที่การใจแห้งน่ะผมเนี่ยหมดเลย มันเป็นวิถีชนบทเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ใส่เบ็ดนะครับมาคืนก็เคยก็เคยไปใส่อยู่เป็ดเดียวเนาะลาบ กว่าผี มืด
ตะกี้เป็นเด็กน้อย
เมื่อกี้
ตะกี้คือเมื่อก่อน
อืม
เมื่อก่อน
ตะกี้เนาะของภาษาอีสานก็บอกว่าตะกี้คือเมียกรครับเนาะ นี่ก็ครับ
<laughs> แขวอ่องเลย
แหม คือภาษาอีสานก็ครับตะกี้ มันแปลเป็นไทยมันมันบอกว่า เมื่อก่อนนะครับว่า เมื่อก่อนเมื่อก่อนแต่ว่าถ้าเปรียบเป็นภาษาของ
มัน มัน
ของของเหนือเนาะพะเยาเนาะบ้านผมนะครับเนาะ ก็บอกว่า ตะเมินตะเลิ่นเป็นนะครับนายตะเมินตะเมินตะเมิน ตะเมิน
บ่ต่อบ่ต่อ แต่ก่อนคือ
ตะกอน อืม
เป็นเด็กน้อย
อืม
เลิกเรียนเสาร์อาทิตย์ว่างๆยายก็สิ
อืม
พาไปรับจ้าง
ถูกต้อง
เสียหญ้ามันแหน่
อืม
เสียหญ้ามัน ลกกาแบกกาเพราะว่าอยากได้เงิน
ทำได้หมด
เอาให้ยายไว้ให้ให้ไปโรงเรียนมื้อละยี่สิบบาทสิบบาท
อืม อืมดีนะ
ตะกี้ได้เงินได้ไปโรงเรียนสิบบาทเองเด้
เราต่างกัน
โห
ผมอยู่ตอนประถม ต่อถึงป หกเนาะจะขึ้นมหนึ่ง น้ำหนักสิบบาทเหมือนกัน พอขึ้นมามหนึ่งมหนึ่งถึงมสาม ให้ตังค์ไปเรียนวันละสามสิบบาท แต่กะสามสิบบาทนี่แต่จะมาได้กินข้าว เพื่อออกจะเก็บตังค์เล่นเกม ซื้อน้ำส้มปั่นผมจำได้เลยน้ำเก็ดน้ำน้ำส้มเก็ดหิมะผมจำได้เลยแก้วห้าบาทซื้อกินแค่ตอนเที่ยงแก้วเท่านั้นห้าบาทจบ เก็บเงินสองห้าบาทมาเล่นเกม หมู่เปิ่นมันเป็นโรงเรียนบนดอย เป็นโรงเรียนชนบท
เป็นเด็กน้อยม่วนเนาะ
อืม
ไม่ได้คิดอย่างไร
อืม
ถ้าเล่นเป็นแบบว่า มื้อนี้กูสิเล่นหยังนอเล่นกับผู้ใดนอจั่งซี้แหม
ตอนเป็นละออนนี่สบายใจสุดแล้ว
อืม
เจ็บที่สุดก็แค่หกล้ม
เบิดแล้ว อิ่มแล้วค่ะ
แสดงแฟนของอิมแล้วโยนมาให้จริงๆได้หมูกรอบแกคล้อง
<laughs> แซ่บ
เก็บตาปากกาเก็บตา
ให้กัน
เหมาะ ครับเนาะ วันนี้ผมสองคนกับมิเลี่ยงมาเมาไม้แค่นี้ครับ อู้กันตอนยามเย็นนะครับเนาะ ระวังไข่ป้าคลิปนี่ตอนสี่ห้าทุ่มนะ บอกเลยว่าอยากกินข้าวนี่หิว ผมก็ได้กินอิ่มกินกัดกินกัดกิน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 จุกไปละเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันเนาะ follow ครับเนาะแล้วก็แหมย่างเมื่อแรกอะไรก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับเด้อ
Subscribe
ผมสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ